ฝันเห็นดอกซากุระ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ ท่านเองอาจจะคิดว่าปัญหาต่างๆนะครับ อาจจะมีมาให้ท่านจัดการนะครับ สถานการณ์ต่างๆที่เป็นอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ท่านก็จะมีความรอบคอบและก็ขอให้ใช้นะครับ การพินิจพิเคราะห์ในเรื่องต่างๆนะครับ ก่อนที่จะทำอะไร ในเรื่องงานที่เกี่ยวกับด้านเอกสารนะครับ ขอให้ท่านระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของตัวบทหรือกฎเกณฑ์ต่างๆให้ดีนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วก็ต้องตามมาแก้ไขกันนะครับในภายหลังนะครับ หรือว่าระวังเรื่องการติดต่อประสานงานให้มากนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะขัดแย้งนะหรือว่าการเข้าใจผิดนะครับระหว่างกันนะครับ ทั้งคนที่เราดีลด้วยนะครับ หรือว่าคนในสำนักงานเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้นะครับ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะมีความเครียด ความวิตกกังวล ความหวาดระแวงนะครับ ไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่นะครับ ท่านอาจจะพบว่านะครับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านเนี่ยไม่ปลอดภัย ไม่สามารถไว้วางใจหรือเชื่อใครได้มากนักนะครับ คนรอบข้างอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังท่านนะครับ แล้วก็บางคนก็มีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรนะครับ พร้อมที่ซ้ำเติมท่านได้ตลอดเวลาเมื่อท่านผิดพลาดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับให้ระวังนะครับ อาจจะโดนหลอกโดนโกง โดนหักหลัง โดนเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานนะครับ รวมถึงอาจจะถูกต่อว่าให้รับความอับอายนะครับ ควรระวังสิ่งที่เราเกี่ยวกับเรื่องคิดมากนอนไม่หลับในช่วงนี้นะครับ พยายามอย่าใส่ใจท่าทีของคนรอบข้างมากนักนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะเขวไปนู่นเขวไปนี้อยู่ในหลักของเราจะดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีการกระทบกระทั่งในด้านความคิดทำให้เรานะครับเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกได้ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมานะครับได้พยายามทำบางสิ่งบางอย่างมาและใช้เวลายาวนานนะครับและก็รอคอยที่จะได้เห็นผลสำเร็จของมันนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะยังไม่ถูกใจท่านนักนะครับบางคนก็จะทำให้รู้สึกทดท้อเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยยังไม่ชัดเจนยังไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะครับท่านก็จะมีความคาดหวังถึงความมั่นคงในเรื่องต่างๆนะครับหากเป็นเรื่องงานนะครับก็จะรู้สึกว่าอยากจะเจองานที่ท่านชอบและสามารถทนทำไปได้เรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับท่านก็จะอาจจะมีความคาดหวังที่จะพบใครสักคนที่จะคบไปได้นานๆมีความมั่นคงในเรื่องความรัก ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับเรื่องนี้ท่านจะค่อนข้างจะเก็บตัวนะครับไม่ค่อยเข้าหาเพื่อนฝูงหรือเข้าสังคมเหมือนที่ผ่านมานะครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอ้างว้างนะครับอยากจะใช้ชีวิตตามลำพังสักพักหนึ่งนะครับมีความเบื่อหน่ายกับสิ่งต่างๆรอบตัวหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ดังใจของท่านนะครับหากมีปัญหาความรักเข้ามานะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มจะคิดห่างๆกันไปสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่ารุนแรงบางคนก็อาจจะคิดอยากจะเรื่องละเลิกร้างลากันนะครับในตรงนี้นะครับเพราะว่าท่านเองอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะว่าเรื่องความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านหวังเอาไว้นะครับในคนโสดนะครับถ้าเลือกไพ่แบบนี้ก็ต้องบอกว่าต้องรอไปก่อน หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบสอง หมายเลขเก้า หมายเลขห้า หมายเลขแปด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขห้า หมายเลขแปด หมายเลขเก้า หมายเลขสิบสอง